อาหารเหล่านี้ที่คนท้องรับประทานเป็นประจำจะมีผลต่อลูกในท้องได้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงอาหารเหล่านี้ที่คนท้องหากรับประทานเป็นประจำหรือว่าทานบ่อยๆเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับลูกในท้องได้ถ้านานๆทานนะคะหรือทานน้อยๆไม่ได้ทานบ่อยอันนี้พออนุโลมกันได้แต่ถ้าหากทานหรือว่าดื่มเป็นประจำเนี่ยส่งผลอันตรายกับลูกแน่นอนสิ่งแรกเลยนะคะก็คืออาหารแปรรูปค่ะเช่นพวกกุนเชียงหมูยอนะคะไส้กรอกนะแหนมต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าเรารับประทานเป็นประจำหรือทานมากๆนะคะทานบ่อยๆอันนี้อาจจะส่งผลอันตรายกับทารกในครรภ์ได้มีผลทำให้คุณแม่แท้งได้หากอายุครรภ์อ่อนๆหรือทำให้ท้องคลอดก่อนกำหนดได้นะคะหรือลูกเกิดมาเนี่ยอาจจะตัวเล็กกว่ากำหนดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้านานๆทานทานนิดหน่อยอันนี้พอได้แต่ถ้าคุณแม่ทานอาหารแปรรูปเป็นประจำส่งผลกับทารกในครรภ์แน่นอนนะคะสิ่งที่สองค่ะก็คือพวกผงชูรสหรืออาหารที่ประกอบด้วยผงชูรสนะคะยิ่งในปริมาณมากๆทานบ่อยๆทานประจำนะส่งผลกับทารกในครรภ์แน่นอนนะมีโอกาสที่ทำให้คลอดก่อนกำหนดหรือทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้าถ้าทานเป็นประจำแล้วก็ทานบ่อยๆในปริมาณที่มากๆค่ะ สิ่งที่สามนะคะก็คืออาหารหมักดองนะคะอาหารหมักดองนี้เข้าใจแหละว่าคนท้องช่วงแพ้ท้องก็อาจจะอยากอะไรที่เปรี้ยวๆนะคะของหมักดองทานแล้วก็รู้สึกว่าอ่ารู้สึกดีขึ้นอาอาการแพ้ท้องก็จะดีขึ้นแต่ถ้าหากคุณแม่ตั้งครรภ์ทานเป็นประจำหรือว่าทานบ่อยๆเนี่ยมีผลนะคะต่อทารกในครรภ์นะคะเพราะว่าหมักดองเนี่ยก็จะมีสารพวกไนเตรตนะคะปะปนอยู่ก็ส่งผลทำให้ลูกของเราเจริญเติบโตช้าหรือคลอดก่อนกำหนดหรืออาจจะมีผลต่อสมองได้ถ้าทานเป็นประจำทานในปริมาณที่เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะทานปริมาณเยอะๆหรือทานเป็นประจำเป็นประจำนะอาหารที่สี่ค่ะก็คืออาหารพวกที่ใส่สารบอแรกซ์นะคะอาจใส่สารบอแรกซ์เช่นพวกอาหารกรอบๆนะคะหรือว่าเป็นลูกชิ้นเด้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าคุณแม่ไม่เฝ้าระวังหรือดูแลดีๆเกี่ยวกับอาหารเหล่านี้ก็โอกาสนะคะที่จะรับประทานสารบอแรกซ์เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นอาหารกรอบๆก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะอาหารที่ห้านะคะก็คือเป็นเครื่องดื่มนะก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะมีผลกับทารกแน่นอนถ้าช่วงท้องอ่อนๆก็ส่งผลให้แท้งเมื่ออายุครรภ์มากขึ้นก็ทำให้คลอดก่อนกำหนดหรือถ้าคลอดครบกำหนดทารกในครรภ์ตัวเล็กหรือว่าเจริญเติบโตช้าหรืออาจจะมีผลระยะยาวในเรื่องของสมองทารกนั่นเองเพราะฉะนั้น ในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตัวที่เจ็ดนะคะอันนี้เป็นเรื่องของปลานะคะ รู้แหละว่าการรับประทานปลามีประโยชน์มากๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่ก็ควรจะเลือกปลาที่มีประโยชน์ปลาที่สดสะอาดใหม่นะไม่มีสารปนเปื้อนของปรอทเพราะยาขออภัยนะคะปลาบางตัวนะอาจจะมีสารปนเปื้อนของสารปรอทนะคะเช่นปลาดาบเงินนะคะหรือว่าปลาฉลามหรือว่าหูฉลามนะคะถ้าเราไม่เฝ้าระวังดูแลเลยดีเนี่ยก็อาจจะส่งผลอันตรายกับทารกในครรภ์ได้นะหรือปลาที่มีพิษเช่นปลาปักเป้านะคุณแม่ถ้าทานเนี่ยอาจจะมีผลอันตรายกับตัวคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกทานปลาก็ควรจะทานปลาทะเลน้ำลึกปลาแซลมอนปลาทูน่านะคะเยอะแยะค่ะขอให้สดสะอาดใหม่ไม่เสี่ยงต่อสารปนเปื้อนปรอทหรือถ้าเป็นปลาน้ำจืดก็ต้องหาปลาตามฤดูกาลปลาที่หาง่ายตามท้องตลาดนะถ้ากินปลาอะไรแปลกๆก็เฝ้าระวังนะคะการมีพิษของเนื้อปลาด้วยนั่นเองค่ะนี่คือหกอาหารนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานแล้วนะอาจมีผลกับทารกในครรภ์แน่นอนนะคะถ้าทานบ่อยๆทานเป็นประจำแล้วก็ทานในปริมาณมากๆแต่ถ้าหากนานๆนะคะทานที่อ่าอันนี้ทานเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ